โอเคครับก็สวัสดีไปนะท่านผู้ชมนะฮะอยู่กับผม ซี เอ็ม จาก Yulgang Happy นะครับ วันนี้จะมาเล่นเกมคลายเครียดกันให้ดูนะครับ ระหว่างรอ run เซิร์ฟใหม่นะครับ เกมนี้เป็นเกมยุคดึกดำบรรพ์เลยนะครับ เกม Sprinter นะฮะ เป็นเกมวิ่งไม่รู้ใครเคยเล่นบ้างนะครับ เอ่อ ผมจะมาเล่นให้ดูนะครับ เกมนี้เหมาะสำหรับคนผู้ชายโสดนะฮะ ผู้ชายโสดที่ บิดมอเตอร์ไซค์ทุกวันนะฮะ เดี๋ยวจะมาซีเดเซนจะมาเล่นให้ดูนะฮะ มาเริ่มมาเลย สคูชิล อ่ะ ระดับเด็กเด็กโรงเรียนนะ เด็กประถม เริ่ม ย้ำนะครับ เกมของผู้ชายโสดนะฮะ มาดูนะครับ go go เอา แบบนี้ล้มแล้วสิ้นใจด้วย อ๋อ ได้ที่หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวไปดูรอบต่อไปกันเลย อ่ะ รอบนี้รอบอะไรอ่ะ โอ้ผู้หญิงผู้หญิง หน้าอกโตๆฮะ เดี๋ยวมาดูกัน เราจะมาดูเธอวิ่งก่อนนะครับ เราจะดู หน้าอกของเธอนะครับ เดี๋ยวเราจะมีพลังนะครับ มีพลังนะครับ มีพลัง เอ้า มีพลัง เอ้า ไอ้เหี้ยมีลมณ์ต้นใจนะ อ่ะ มาดูกันต่อฮะ อ่า ต่อไปเป็นรอบ high school นะครับ ก็เป็นเด็กมัธยมปลายนะฮะ อ่า เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวใครอยากเล่นนะครับ เดี๋ยว ซี เอ็ม แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างโพสให้นะครับ มาดูกันนะฮะ go เอาลุกลุกลุก แน่ เอา อย่าไปล้มเลยใจ อ่ะ ใน Channel Sport Festival จะระดับระดับระดับประเทศนะฮะ ระดับ เอ่อ ระดับชาติ ระดับประเทศอ่ะ โอเคครับ มาดูกันต่อครับ เหี้ยเป็นลมนะต้นใจด้วย เปลี่ยนระดับอะไรเหี้ยอะไรวะ อ่านไม่ออก ระดับโลกเหรอ โอ้โห บีแต่คนผิวดำ ระดับโลก วิ่งไวแน่เลย อู้อู้ อุ้ย ไม่แพ้ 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 ไม่รู้ ไม่รู้ใช่ อ้าวจบแล้วเหรอ อ๋อมีอีกมีอีกเฮ้ย กาแล็กซี่ ระดับระดับอะไรวะ ระดับดาว เอเลี่ยนไอ้สัส โอ้ยวิ่งอย่างไว โอ้โอ้วิ่งอย่างไว จะได้จะได้ เอเลี่ยน อ๋อจบละ โอเคครับก็ขอบคุณที่รับดูจนจบนะ เป็นเกมเดี๋ยวซีเอ็มจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างโพสต์นะฮะ มาเล่นแข่งกันได้กันได้ Yulgang Happy ครับสวัสดีครับ